สวัสดีครับ จาก Sriracha Callsign ขายซ่อมวิทยุสื่อสารนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะอยู่ในเรื่องของวิทยุ MOTOROLA ซี พี สองสี่หก นะครับ หรือรุ่นอื่นๆที่เป็น moto เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นขั้วเสาลักษณะเดียวกันนะครับ นะก็คือขั้วเกลียวแบบนี้นะครับ ถ้าเราเห็นเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเรื่องเดียวกันหมดเลยนะครับ คำถามก็คือลูกค้าเนี่ยคือ inbox เข้ามาถามจากในเพจนะครับ ถามว่า ผมใช้ moto รุ่นรุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วก็ใส่ขั้วทดแบบเนี้ย นะครับ ขั้วทดก็ต้องดูให้ดีนะครับ ต้องเป็นตูดตันๆแบบนี้นะ ถ้ามีรูรูจะจะไม่ใช่ขั้วของ moto นะครับอ่ะโอเคต่อเลยนะครับ ใส่ใส่ขั้วทดแบบนี้แล้วก็ เอาไปเข้าเครื่องวัดกำลังส่งนะครับ ออกประมาณหนึ่ง หนึ่งวัตต์นะครับ หนึ่งจุดห้า วัตต์ อยากให้อยากให้ซ่อมให้หน่อยนะครับอ่ากำลังส่งมันออกน้อยมากเลยนะครับ ผมจะแจ้งอย่างนี้นะครับ ไอ้เครื่องวิทยุ MOTOROLA เนี่ย สัญญาณของเขาเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นสัญญาณลอยนะครับ มันจะไม่มี ลงกราวครบวงจรอ่ะสังเกตนะครับ ขอบนอกเนี่ยเขาไม่มีส่วนไหนที่ต่อลงกราวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แกนของสัญญาณเนี่ย มันออกไปที่เสาเนี่ยลอยๆเลยนะครับอ่าแต่ว่ามันอ่ะ คือตัวเครื่องเนี่ยมันก็อาศัยแค่สัญญาณอย่างเดียวนั่นแหละในการที่จะปล่อยออกเสาไปนะครับ มันไม่จำเป็นต้องมีกราวนะครับ มันไม่จำเป็นต้องครบวงจรนะ มันก็สามารถใช้งานได้ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราจะ วัด ค่ากำลังส่งนะครับ หรือว่าเช็คเซนส์ของภาครับนะครับ จำเป็นนะครับที่จะต้องให้ ตรงส่วนเนี้ยของขั้วขั้วทดเนี่ยมันลงโครงเครื่องด้วยนะครับเพื่อเพื่อการที่จะทำให้สัญญาณเนี่ยมันครบวงจรนะครับ เพื่อที่จะได้อ่านค่าจากเครื่อง service หรือเครื่องมือวัดต่างๆได้นะครับ วิธีการนะครับที่ผมใช้บ่อยๆเลยนะ ผมจะใช้เป็นในลักษณะของ อ่าเป็นอย่างเงี้ยครับ เป็นฟลอยด์อย่างเงี้ย อันนี้มันใช้มานานละ มันก็เลยยับเยินหน่อยนะครับ ผมก็จะ ถอดแบตออกนะครับ ถ้าเราจะใช้คู่กับแบตนะ เราก็ประกบไปแค่นี้ นะครับ แล้วเราก็เอาฟอยล์ยัดเข้าไปหน่อยนึง นะแล้วเราก็ กบลงไปอ่าแล้วเราก็เอามาแตะอย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยวัดวัตต์อ่าเสร็จแล้ว เวลาเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วเราวัดวัดวัตต์เนี่ย หรือว่าเช็คภาครับเนี่ย เราก็จะได้ค่าที่แท้จริงนะครับอ่า บนจอเนี่ยก็จะปรากฏค่าวัตต์ของมันจริงๆขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราไม่มี ground ให้มันนะครับปลดออก นะ มันก็จะจะออกเวอร์เลยออกสิบกว่าวัตต์เลยนะครับ หรือว่าออกแค่วัตต์เดียวหรือไม่ออกเลยก็แล้วแต่อาการนะครับ แต่แต่ก็จะไม่ใช่ค่าที่แท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ค่ากำลังส่งที่แท้จริงของเครื่องนี้เราต้อง อ่า เอา ขั้วลบของสัญญาณเนี่ยกาวของของขั้วขั้วทดเนี่ยนะครับลงไปที่โครงเครื่องด้วยเท่านั้นเองนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าระหว่าง ขั้วขั้วใส่ขั้วทดไปแล้วนะครับ ไม่ไม่มีกราวนะครับ อ่าไม่ไม่มีกาวกับมีกาวเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับเรามาดูกันต่อเลยนะ อ่าตอนนี้ผมเอาวอเนี่ยต่อเข้ากับเครื่อง service เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อ่าเราจะเริ่มจาก สัญญาณลอยก่อนนะครับเราจะยังไม่แปะกาวลงไปที่ขั้วทดนะครับอ่า เรามาดูที่จอนะกดครับ ตอนนี้กดคีย์แล้วเห็นไหมฮะออกประมาณ ศูนย์จุดแปด วัตต์นะครับ อ่าโอเคปล่อยนะครับอ่าทีนี้ ผมจะเอาฟอยล์เนี่ยที่ติดไว้กับโครงเครื่องเนี่ยมาแปะ นะครับมาแปะกับตัวขั้วทดด้านนอกเนี่ยนะครับที่เป็นที่เป็นกาวของขั้วทดนะครับอ่าแล้วเราลองวัดดูใหม่นะครับ อ่าขึ้นแล้วนะครับห้าวัตต์ อ่ามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าเราต้องการจะวัดกำลังส่งนะครับ ในวิทยุ MOTOROLA ซี พี สองสี่หก โดยการใช้ขั้วทดเสาแบบนี้นะครับเราก็ต้องเอา กราวของขั้วทดเนี่ยลงโครงเครื่องด้วยนะครับเราถึงจะวัดได้ค่ากำลังส่งที่แท้จริงของเขานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณครับ โอเคครับมีต่ออีกนิดนึงนะครับพอดีผมลืมเรื่องอการใช้เสาสไลด์นะครับ กับการที่เราจะใช้ขั้วทดใน MOTOROLA รุ่นนี้นะครับอ่า บางคนเนี่ย เมื่อก่อนเคยมีนะครับลูกค้าเนี่ย เอาเข้ามาให้ดูนะครับบอกว่ามันส่งได้ไม่ไกลเลยนะครับอุตส่าห์ไปซื้อเสาสไลด์มาแล้วก็ใส่กับขั้วทดแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าใช้ได้ไม่ไกลเลยนะครับ เหตุผลที่มันใช้ได้ไม่ไกลเนี่ยเพราะว่าเสาสไลด์พวกเนี้ยนะครับหรือเสาสไลด์ในหลายๆแบบนะเน้นว่าในหลายๆแบบแต่ว่าไม่ใช่ทุกทุกต้นนะครับอ่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเสาสไลด์เนี่ยจะมีการ match ขั้วสัญญาณนะครับก็คือ match จากขั้วสัญญาณเนี่ยผ่าน C แล้วก็ลง ground นะครับเพื่อให้มัน matching ให้ได้ค่าตามที่ต้องการนะครับในกรณีของเครื่องแดงเนี่ยก็คือสองสี่ห้าเมกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ อ่าในเมื่อเขาเนี่ยต้องการ การลง ground เพื่อให้มัน matching ถูกไหมฮะแต่ว่า ตัวนี้อย่างอย่างที่บอกครับสัญญาณมันลอยอยู่มันไม่ได้ผ่านลง ground เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้เสาสไลด์หรือเสาชักเนี่ย ที่มี C match ลง ground ของเสาอยู่ของขั้วอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะส่งไม่ออกนะครับมันก็จะส่งได้ไม่ไกลนะครับสัญญาณจะออกไม่ดีเท่าเท่าที่ควรจะเป็นนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นข้อควรระวังนะครับของการใช้เครื่อง MOTOROLA นะครับกับเสาสไลด์ผ่านขั้วทดแบบนี้นะครับ แต่มันก็จะมีเสาสไลด์ที่สามารถใช้ได้นะครับมันก็ต้องเป็นเสาสไลด์ของ ขั้ว moto โดยเฉพาะเลยนะครับมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ นะครับ นี่เลยนะครับ เขาก็ เป็นขั้ว moto โดยตรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นแบบนี้ นะครับที่เป็นเสาสไลด์เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาก็จะไม่ออกแบบขั้ว moto ให้ต้องมาต่อลง ground อะไรอยู่แล้วนะครับ สำหรับในเรื่องของ MOTOROLA นะครับ กับประเด็นเรื่องการวัดวัตต์แล้วไม่ออกกับเรื่องการใช้เสาสไลด์นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้ ขอบคุณครับ